ไม่ได้เลี่ยนแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ไม่อร่อย Oh my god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 
ขอชิมคนนั้นได้ไหม ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้ก็คิดว่าจะมาออกกำลังกายสักหน่อย เพราะว่าแบบอยู่ quarantine ก็คือกินเยอะมากแบบอาหารเยอะมาก แล้วก็วันหนึงเนี่ยคือแบบกินหลายมื้อก็เปิดตู้เย็นบ่อยมากๆ ก็เลยคิดว่าเราจะต้องมาออกกำลังกายแบบ burn ออกกันหน่อยนะคะวันนี้
Stay strong. Nice high knees. Four of these, four of these. Squat, knee, squat, knee, rest. fifteen seconds.
เธอมาทำด้วยกันไหม
Recovery. How did that feel, guys?
ขี้เกียจละ
Back in.
ไม่เอา ลุกมาเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ
High knees. Three, two,
ลุกมาแล้ว
one. Let's go. Push. Work it up.
เธอลุกมา
You're gonna work.
ทำไรอ่ะ
We're off.
แบบ
You with us? Come on. Three, four.
ออกอันนี้ออกตาม YouTube แต่ว่า ถ้าไม่ออกทำอย่างอื่นไหมทำ challenge ไหม
อะไรเอาอะไรเบาๆไม่หนักนะ
อะไรดีอะ plank เหรอ plank ไหม
ทำจริง
เออเอาไหม
ไม่เอา
เธออย่าขี้เกียจได้ปะอย่าเวอร์มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
อ้ายไม่เอาว่าคือเพลอะเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยแบบเลยจริง
แล้วพอก็ไม่ยอมออกกำลังกายด้วยกัน แล้วก็จะมาทำ challenge เล่นๆทำ plank ใครลงก่อนแพ้
ๆขอโทษขอโทษนะเพราะแพ้อยู่แล้วขอโทษนะ
แล้วจริงก็
แป๊บนึง เอาแค่สักเกินสิบวิก็เก่งแล้วเพลอะ
เอามาเอาแค่ค้างไปเรื่อยๆไหม
อืมได้ได้หนึ่ง
โอเค
นับนะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้แล้ว
โอเค
ไม่ได้แล้วจริง
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ เอาอีกรอบอีกรอบ
เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหม
ทำอะไร
อะไรที่มันง่าย
ก็แพงไง
ๆง่าย
Um, one more time.
Editor เอาไปทำให้มันแบบดูยาวๆได้ไหม เอาทำให้ดูยาวๆนาน
เอาพี่เห็น โอเค let's go.
ๆมันทำยังไงให้มันนานอะหรือมันต้อง
มันต้องทำมันต้องทำให้มันเจ็บเว้ยแต่ว่า
ก็ก็โอเค
เออ ต้องเอาเอาแบบ balance โอเคหนึ่งสองสาม
สั่นเลย สั่นเลย อะไรของเรา editor เอาไปตัดให้มันดูยาวๆได้ไหม หลังจากเมื่อกี้ที่พี่พาวชวนเพิร์ลไปออกกำลังกายมาใช่ไหมคะ ถึงมันจะดูแบบเล็กน้อยว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ คือเพิร์ลแบบไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็เลยแบบรู้สึกเหนื่อยนิดนึงก็เลยจะกะว่าจะแบบหาอะไรเย็นๆมากิน นี่ โอ๊ยก็คืออากอบส่ง เครื่องดื่มมาให้เยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณอากอบมากนะคะ คือมันมี
ตอนนี้เป็นเวลาขอดูเวลา
เรื่องเกิดขึ้น
เกือบเกือบจะตีสี่แล้วมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
คือใส่ใส่ชาร์จโทรศัพท์มัน
มันหาย
พัง มันเข้าไปในนี้
เราแบบหัวที่ชาร์จมันก็ค้างอยู่ในโทรศัพท์
แล้วประเด็นคือแบตก็คือจะหมดแล้ว
แล้วเราทำยังไงอะ
มันจะได้เหรอวะแป๊บนึง
เอาไม่รู้เอาเลยไหม
แป๊บนึง
ไม่งั้นก็ต้องให้
ลองเอาลองลองเรื่อยๆก่อนแป๊บนึงคิดว่าไม่น่าจะได้ป่ะแต่แบบ
ทุกคน send help. Oh my god, oh my god มันจะยิงอันนี้ไหมขอลองเลยนะคะ
ทำไงดีวะ
A few moments later.
มันก็คือเมื่อกี้แบบเราก็แบบทักไปหาโรงแรมใช่ป่ะว่าแบบ
ตอนนี้คือยังเน้นย้ำว่าตอนนี้คือตีสี่ตีสี่แล้ว
ตีสี่แล้วใช่แล้วก็แบบทักไปหาโรงแรมใช่ไหมแบบมันติดอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมาพร้อมกับครีมแล้วก็นี่ออกมาแล้ว
ไม่แล้วคือตอนแรกอะพอบอกโรงแรมว่าคือเหมือนจะบอกเขาค้างไว้แล้วก็บอกว่าจะให้เขาช่วยตอนเช้าหน่อยนะคะแล้วก็แบบหลังจากนั้นประมาณหนึ่งนาทีเขาก็ตอบเลยแล้วเขาก็บอกว่า
อือฮึ ใช่
เออเดี๋ยวขอเอาไปหาอุปกรณ์ที่ห้องช่างก่อนนะคะเพราะว่าไม่มีช่างรอบดึกแต่ว่าแบบรวดเร็วมากอะแล้วตอนนี้ก็
ใช่ก็ได้แล้วออกมาได้แล้ว
บริการทุกระดับประทับใจยามค่ำคืนค่ะตอนนี้เราก็เอาแบบที่มันติดในโทรศัพท์โทรออกได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราขอไปแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็นอนกันก่อนนะคะบ๊ายบาย